คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมอัญมณีเมลูด้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Siam66 นะท่านผู้ชมประเดิมเป็นเกมแรกแล้วกันนะครับ มา รอบนี้มีเข้ามาที่ ห้าพัน นะครับ bet แรกขอเริ่ม bet หนึ่งร้อยไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม มาดูว่าวันนี้ทุน ห้าพัน จะปั้นกำไรได้เท่าไหร่นะครับ เกมแรกนี้ขอกำไรสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะ มาดูว่าผมจะปั้นได้หรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หากชอบเกมนี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมนะฮะท่านผู้ชม หากใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมยังไม่เคยกดติดตามก็ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะครับ มา ลุยต่อเลยครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าเกมนี้มันจ่ายหนักอยู่นะครับ ถ้าได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมนี้เก็บตะคูณไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอ้โห แตกดีพอใช้ได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยเหมือนกันนะ เข้ามาเล่นทีไรก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเหมือนกันนะครับ มาดูว่ารอบนี้จะทำให้ผมผิดหวังหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาที่ พันหกร้อย แล้วนะฮะท่านผู้ชม ดูดีว่าจะได้เข้าฟรีเกมสักรอบหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าเกมนี้เข้าฟรีเกมยากเหมือนกันนะ <laughs> scatter ลงสามตัวนะครับ เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้เลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัว scatter สักตัวเลยนะครับ มาไหลต่อเลยเพื่อน โอเคสวย ได้มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะท่านผู้ชมได้นิดได้หน่อยเอาหมดนะครับ ถือว่าเป็นทุนต่อยอดนะ มา เดี๋ยวผมขอใส่ auto สัก สามสิบ รอบแล้วกันท่านผู้ชม โอเค ได้มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ โดยดี auto สามสิบ รอบ จะได้ลุ้นฟรีเกมสักรอบหรือเปล่านะท่านผู้ชม แต่ผมว่ามันต้องมาสักรอบแหละ ไม่มาก็เกินไปนะครับ มาไหลยาวเลยเพื่อน โอเค ได้มาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ โอ้โห พลาดไปแค่ตัวเดียวเองอะท่านผู้ชม เสียดายมากนะครับ มาลุยต่อเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ใช้ออโต้ไปแล้ว สามสิบ รอบนะ ก็ยังไม่เห็นตัวฟรีเกมเลยนะครับ จะมาหรือเปล่านะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ปั้นมาได้สักพักแล้วนะครับ เมื่อกี้เลื่อนผ่านมาเหมือนค่าย พี จี จะมีเกมใหม่เข้ามานะท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ <laughs> ว่าจะเข้าไปจัดสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มีคนดูขอเข้ามาพอดีนะครับ เกมใหม่ไม่รู้ว่าจะแตกลั่นหรือเปล่านะ มาเอาหน่อยเพื่อน เข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ ดูดิ คือแบบ มาแค่สองตัวท่านผู้ชม เออ จัดไปครับ ได้มาที่หกร้อยสามสิบนะฮะ มา ขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันท่านผู้ชมเป็นเบ็ดสองร้อยดูนะครับ โอ้โห ดอกนี้จัดไปครับท่านผู้ชม ไหลยาวเพื่อน นั่นแหละสวย คูณหกแล้วนะฮะ จังหวะนี้มาดิครับ โอ้โห ได้เปล่า โอเค คูณเก้าครับท่านผู้ชมได้มาที่หมื่นเก้านะครับ เอาแล้วไง โอ้โห เปลี่ยนเบ็ดปุ๊บพลิกเลยนะครับ มา เพิ่มไปเบ็ดสองร้อยห้าสิบแล้วกันท่านผู้ชม ไหลเบ้า ไหลเบ้า โอ้โห ยึกยึกยักยักครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ แตกสองหมื่นหกแล้วนะครับ เอาตรงก็จะพอตอนนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าลองหาฟรีเกมขอให้เข้าสักรอบก็ยังดีนะ จะมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไปต่อไม่ไหวจริงๆก็ผมจะซอฟทุนแล้วก็หาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกันนะ เอาโอ้โห เรียบร้อยครับทุกผู้ชมมึงมาว่ะ มา bet สองร้อยห้าสิบนะครับ bet ร้อยไม่มานะ <laughs> มาดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับ ของฟรีนานๆทีจะมาให้นะครับ ขอให้รอบนี้ไม่พลาดเกินไปแล้วกันท่านผู้ชม ถ้าแตกสามหมื่นนี่ผมเลิกเลยนะ จบฟรีเกมนี้นะครับ ขาดแค่สี่ สี่พันนะท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ลิ้นพันไปหมดแล้วนะฮะโอเค ตอนนี้หมุนฟรีเลยที่หกรอบนะครับ ได้วินมาประมาณ สามพันเก้าร้อย แล้วนะท่านผู้ชม เออ เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆครับ มาไหลยาวเลยเพื่อน โบ๊ะไปสวย มา คูณหกครับผู้ชม เอาแล้วไงดอกนี้ อือหือได้มาที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ มาลุ้นต่อเลยครับ ดอกสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้โห โอเคครับผม แล้วมาที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ฟรีเกมรอบเดียว <laughs> รู้เรื่องนะฮะ ทุกผู้ชมเข้าฟรี bet สองร้อยนะครับ มา ขอวัดดวง bet ห้าร้อยดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็แตกสี่หมื่นแล้วนะทุกผู้ชม ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ตอนแรกเข้ามาเล่นตั้งเป้าว่าจะเอากำไรแค่หมื่นเดียวก็พอนะ ตอนนี้ก็ได้แล้วไม่ยอมเลิกนะท่านผู้ชม ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เบ็ดหนักจะมาให้หรือเปล่านะ เออ จัดไปเพื่อน ได้มาที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะท่านผู้ชม โอเค ผมว่าเลิกเลยแล้วกันท่านผู้ชม เอาทุนเข้ามา ห้าพัน นะครับ ตอนนี้กำไรก็ได้มาที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะรอดนะท่านผู้ชมก็รอดเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ